คุณแม่หลาย ๆ คนนะคะ อาจจะประสบปัญหาหลังจากที่อาบน้ำให้เจ้าตัวเล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจ้าตัวเล็กเกิดอาการงองแงไม่สบายตัวค่ะ ซึ่งเราก็เลยมีวิธีแก้ปัญหามาให้กับคุณแม่ค่ะ นั่นก็คือแป้งเด็กน่ารัก วันเดย์พลัส ตัวนี้นะคะเนื้อแป้งเนี่ยเขาเนี่ยนุ่มบริสุทธิ์ค่ะ และมีส่วนผสมจากน้ำผึ้งธรรมชาติอีกด้วยนะคะ ช่วยให้เจ้าตัวเล็กเนี่ยรู้สึกสบายตัวมากขึ้น หลังจากการอาบน้ำทำให้เจ้าตัวเล็กรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ทานนมง่ายหลับสบายค่ะ วิธีการใช้แป้งเด็กน่ารัก วันเดย์พลัส เทแป้งขนาดน้อยๆ ลงบนฝ่ามือของคุณแม่ค่ะ ห้ามเทลงบนตัวของเด็กทารกโดยตรง แป้งเด็กน่ารัก วันเดย์พลัส ไม่ระคายเคืองต่อผิว เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย เนื้อแป้งละเอียดเกรดพรามา ไม่มีส่วนผสมของแร่ใยหิน นอกจากสามารถใช้กับเด็กแรกเกิดได้แล้ว ยังสามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ แป้งเด็กน่ารัก วันเดย์พลัส เนื้อแป้งบริสุทธิ์ นุ่มละเอียด อ่อนโยนเป็นพิเศษ ให้น่ารักดูแลคนที่คุณรักสิคะ